คิดดูสมัยก่อน ที่นี่ มันก็เหมือนกับ อยู่ป่า ก็เรียกว่า เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะ หมูป่าเป็นหมูฝูง ที่เดินง่ายๆมันเดินออกมา ไม่ได้กลัวนะ เดินมาในวันใน 1 2 3 4 5 6 7 1บางทีเดินเป็นฝูง มันเดินไปไหนก็เดินไปหากิน ตรงไหนมันปลอดภัยแล้วก็ เขาก็พอใจในการที่จะไปหาอยู่หากินในสถานที่ปลอดภัยนั้น หมูป่าในวัดนี่มันหายไป หมดไปเมื่อคราว เอาแทรกเตอร์มาไถ รอบกำแพงนี่ จากนั้นหมูป่าหมดเลย มันหนีเสียงสนั่นหวั่นไหว มันตกใจ ทางกำแพงแล้วมันก็เข้ามายาก และเดี๋ยวนี้ข้างนอกมันก็จะหมด ในวัดมีบ้าง เอามาปล่อยไว้มันก็มีคนมาเอา คนมาเอาเราก็คิดว่าอันนี้เป็นกรรม กรรมตามมาประหารกัน ในเมื่อถึงเวลากรรมเวร ที่มันจะต้องลบล้างกันนี่ มันหากเป็นไปชั่วขณะเดียวเท่านั้นล่ะ ก็คิดว่ามันเป็นกรรม กรรมของหมูนั้น มันอยู่ที่นี่ว่าปลอดภัยที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ปลอดภัย กำแพงจะแน่นหนาสูงขนาดไหนก็ช่าง กัน กรรมกันเวรบ่ได้ ป้องกันกรรมเวรไม่ได้ มันก็ต้อง กรรมเวรก็ต้องเป็นไปตามกรรมตามเวรเราคิดอย่างนี้แล้วก็สบายใจ มีงูเหลือมงูเหลือมใหญ่ๆอยู่ในวัด อยู่ในถ้ำถ้ำก็ไม่ใช่ถ้ำใหญ่ถ้ำโตแล้วมันแต่ที่นี่มันเข้าไปลึก นี่คนก็ไปเห็นเข้า ที่คนไปเห็นน่ะสุนัขมันเห็นก่อน มันก็พยายามจะเอาเข้ามาจะเอา ไม้เป็นเกาะเอาทำไง พระไปเห็นเข้า ขนาดนั้นเลยมันก็ยังไม่ยอมนะมันหนีไปแล้วมันก็ยังมาเอาจนได้นี่ โอ้อันนี้เราก็คิดว่าเป็นกรรมอีกนั่นแหละ กรรมของสัตว์ตามตัวใจ กรรมตามมาตามมาสนองกัน แต่หากว่าเราไม่คิดเป็นเรื่องถึงเรื่องของกรรมนี่มันอดที่จะเกิดความ ไม่พอใจขึ้นมา ทางไหนที่จะเป็นไปเพื่อการ ทำลายความไม่พอใจที่มันเกิดขึ้น ให้มันในเราให้มันหมดไปเราก็ต้องหาอุบายนั้นแล้วอุบายที่เรานำมาแก้ใจนั้นก็เป็นธรรมเป็นวินัยแล้วก็ถูกต้องด้วย พอนึกถึงเรื่องกรรมเรื่องเวรแล้วก็หายไปอันนี้เป็นเรื่องของกรรมของเวร เราจึงคิดว่ากรรมเวรนี่มีอำนาจมาก เวรกรรมนี่มีอำนาจทุกเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เหนือจิตเหนือใจทีเดียวบีบบังคับให้มันเป็นไปตามกรรมจนได้ กำแพงที่เราทำไว้นี่เพื่อป้องกันให้สัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในวัดนี่ปลอดภัย แต่ก็ว่า ในเมื่อกรรมเวรมาถึงแล้ว มันก็ต้องเป็นไปตามกรรมตามเวร ไม่มีอะไรที่จะมากั้นไม่มีอะไรที่จะมาขวาง ไม่ให้ กรรมเวรที่ทำ แล้วไม่ต้องรับกรรมไม่รับเวรไม่ได้ กายจึงว่าเป็นสิ่งที่น่า กลัว จะต้องพากันระมัดระวังให้มาก ทำแล้วเป็นกรรมเป็นเวรต้องพากันระมัดระวังเราไม่ปรารถนาก็ต้องได้เราไม่ต้องการก็ต้องเจอในเมื่อเราทำแล้ว หากว่าจะทำกรรมที่เป็นกุศลอันนั้นพระพุทธเจ้าท่าน สนับสนุนท่านส่งเสริมให้พากันทำให้มากทำให้มาก ผลของกุศลกรรมนั่นมีแต่ที่จะสร้างสรรค์ ความร่มเย็นเป็นสุขให้เราก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป คำว่ากรรมก็ยังมีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม อกุศลกรรมพระพุทธเจ้าสอนให้ละสอนให้เลิกทำแล้วมันมีแต่ที่จะทำลาย กุศลกรรมพระพุทธเจ้าสอนให้ทำให้มากทำให้มากมีแต่ที่จะสร้างสรรค์เราอย่างเดียว เราต้องการก้าวหน้า นี่เราต้องทำกรรมในลักษณะที่เป็นไปเพื่อสร้างสรรค์ เราจึงจะได้ความสมความมุ่งมั่นความปรารถนาของเรา แต่ก่อนอย่างนี้ จะไปเมืองสกลแต่ละครั้งเวลาป่วยเวลาไข้อย่างนี้ จะต้องเดินไปพักอยู่ที่วัดป่าบ้านโคกซะก่อน เดินไปพักวัดป่าบ้านโคกซะก่อนแล้วจึงไป ขึ้นรถไปจังหวัดเนี่ยไปหาหมอ โรงพยาบาลสมัยก่อนก็เหมือนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมีหมอว่ามีไม่กี่คน แล้วก็มีตึกก็ในลักษณะตึกไม้ เรียกว่า สมัยก่อน ไม่สะดวกใน มันผิดกันเดี๋ยวนี้มากทีเดียว เนื่องจากว่าออกพรรษาแล้วเราก็ไม่ใช่ได้อยู่วัดไปเที่ยวทางนั้นเที่ยวตรงนี้ แต่ก่อนเชื่อมาเรียก็มาก เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วย ไปหาวัดหาหมอก็ลำบาก แต่ทีนี้ไม่ไปก็ไม่ได้ไม่ไปมันไม่เอา อยู่ยาบ้านนอกบ้านนาไม่ที่เคยใช้ได้ผลมันไม่ได้ หมอมนุษย์บันไงหมอที่หมอฉีดยาหมออะไรก็ไม่ได้ผล ไปโรงพยาบาลค่อยยังชั่ว เคยไปนอนในที่รถวัดป่ามันโคกเลยนะไปนอนในศาลาเก่าเดี๋ยวนี้เองนี่ศาลาเก่า ไปนอนนี่ ไหว้พระ เราก็ไม่สบายเพิ่งลุกจากไข้ พระท่านก็ว่าให้ไปตรวจเช็คเสียก่อนบางทีมันอาจจะมีเชื้อ ในตกค้างมันจะได้ไม่มีปัญหาต่อไป พอเดินได้ก็เดินไปเดินไปแล้วไปพักที่วัดป่ามันโคก เดินง่าย ศาลาหลังเก่านะท่านอาจารย์มั่นท่านเคยไปอยู่ สมัยท่านอาจารย์ใหญ่มั่นทำศาลาหลังนั้น พระพุทธรูปเล็กๆ ปั้นด้วยดิน เราก็ ไอ ทรงเอรู้สึกว่าส่งน้ำส่งท่า หรือไม่ได้ส่งน้ำก็ไม่ทราบนะ อาจจะใช่ตัวเพราะรู้สึกว่าเป็นฤดูหนาวด้วย นอนที่ศาลา เพราะว่าในตรงนั้นมัน ที่กุฏิมันก็ไม่ใครจะมีมันขึ้นลงยาก และกุฏิเล็กๆส่วนมากก็เป็นฝาเต็มตอง มุงหญ้าอะไรไปอย่างนั้น บันไดก็ขึ้นยากมันสูง บันไดแบบเอา เราก็นอนศาลามันต่ำ ไม่บันไดศาลาก็เอาไม้เป็นท่อนๆเนี่ยไม้ตัดแล้วก็ตัดเอามาตั้งเขาขึ้นศาลา นอนไปเลย ทำไมพระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็นอน นอนยังเลยรู้สึกว่า จะหลับแล้วครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่แหละ ก็ปรากฏเห็นคนเดินมานะ คนเดิน มาในนุ่งขาวห่มขาวนะ เหมือนกับตาผ้าขาวเราดีๆนี่ละ เราก็เดินเราก็นอนอยู่ในนั่นเราว่าเราไม่ได้หลับนะ แต่ความจริงหลับนั่นแหละ แต่เราว่าไม่ได้หลับเหมือนกับนอนฝัน ในเขาก็เดินมาทางนี้ทางไทยมันขึ้นไปทางโน้นแล้วก็เดินมาหาเรา มายืนอยู่ปลายเท้ายืนอยู่ปลายเท้าก็ยืนแล้วก็นอนในมองอยู่ นี่ มันทำท่าจะมาบีบคอนะแต่ผ้าขาวคนนั้นนะแต่ผ้าขาวรู้สึกว่ามัน ทำท่าจะบีบคอ มันทำมืออย่างนี้อ่ะ เราก็ไม่กลัวเราไม่กลัวดอก นี่เรามีคาถาดีคาถาอะไรล่ะคาถาเพ่งอสุภะ คาถาเพ่งอสุภะเพ่งให้เป็นโครงกระดูก โครงกระดูกใน นี่มันเป็นของไม่งามจึงว่าการเพ่งโครงกระดูกก็คือการเพ่งอสุภะเพ่งให้เป็นของที่ไม่งาม เพ่งให้ความเป็นผู้เป็นคนเป็นตัวเป็นตนนี่มันไม่มีมีแต่กระดูกมันจะเป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์ได้ยังไง เห็นกระดูกพับอย่างนี้นะไอ้มือที่มันทำท่าจะกดลงมันถอยหลังนะ ไอ้ถ้าพระขาวคนนั้นถอยหลัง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  ถอยหลังแล้วก็ แล้วไปนี่ ก่อนที่นอนเราก็คิดอยู่ นอนในหน้าพระพุทธรูปนี่ไม่ดี เพราะครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดว่า นอนอย่าไปนอนหน้าพระพุทธรูปเลย เพราะกลางคืนนี่เทวดาเข้ามากราบให้มาไหว้พระกัน นอนในกลางในนอนอย่าไปนอนหน้าพระพุทธรูป นี่เวลากลางคืนนี่เทวดาเข้ามากราบพระมาไหว้พระนี่ เราก็พยายามเลี่ยงอยู่นะพยายามเลี่ยงอยู่ไม่นอนตรงดอก นี่เราไม่นอนตรงหน้าพระแต่ไหนแต่ไรก็พยายามหลีกนอน จะนอนข้างขวาของหน้าพระอย่างนั้น ขนาดนั้นมันยัง มีแสดงว่า ไอ้ มาแสดงอาการอย่างนั้น ก็เรียกว่าการนอนตรงหน้าพระพุทธรูปนี่ควรหลีก หน้าพระพุทธรูปจริงๆควรหลีกเอาไว้เป็นที่กราบที่ไหว้ที่ปฏิบัติธรรมของเราเท่านั้น ไม่ควรไปนอนตรงนั้น เพราะการนอนของเรานี่เป็นกิริยาที่ไม่มีความเคารพ การนอนเป็นกิริยาที่ไม่เคารพ เราไปแสดงกิริยาที่ไม่เคารพต่อหน้าพระพุทธรูปต่อหน้าองค์รูปที่สมมติแทนองค์พระพุทธเจ้าเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ถึงว่าจะมีความจำเป็นยังไงก็นอนหลีกๆเอา ไอ้นอนตรงหน้าพระพระเล็กพระน้อยพระอะไรแทนองค์พระพุทธเจ้าทั้งนั้นเรียกว่าในกิริยาอิริยาในเป็นกิริยาที่ไม่เคารพ นี่ไม่ใครจะไม่ดี ถึงว่าบางคนสถานที่จำกัด สถานที่มันบีบมันจำเป็นอันนั้นเราก็หาทางออกแก้ไข เขาจึงมีวิธีการในตั้งพระพุทธรูปกับบ้าน พิธีตั้งพระพุทธรูปกับบ้านเดี๋ยวนี้ยิ่งมีพิธีมากหันหน้าไปทางนั่นหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทิศนั่นหันหน้าไปทิศอะไรต่ออะไร นี่อันนี้มันกลายเป็นพิธีการไป กลายเป็นพิธีการกลายเป็นลัทธิที่พิธีการ นี่ เรื่องลัทธิพิธีการอันนี้ไม่ใช่อันบางที มันถือเคร่ง หรือมันถือเรียกว่ามันเกินไปก็มี เราต้องคิดถึงเหตุถึงผล คิดถึงความพอดีความเด็กต้องคิดถึงเหตุถึงผล จึงว่าเหตุผลนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ถ้าหากว่าบ้านของเราใน มี หิ้งพระหรือมีห้อง มีตู้พระหรือว่ามีห้องพระอะไรอย่างนี้ เราก็ควรหันหน้าไปในทางที่สะดวกสบายในการที่เราจะเข้าไปกราบไปไหว้หรือเข้าไปปฏิบัติธรรม เรื่องการหันหน้าหันทิศทางอันนั้นไม่มีความจำเป็นถือความสะดวกสบายความเหมาะ สม ความสะดวกสบายความเหมาะสมความสะดวกสบายในการที่มันเหมาะกับสถานที่ของเรานั้น บางทีเราไปหันหน้ามุ่งแต่วันตะวันออกมุ่งแต่ตะวันออกแล้วที่สถานที่จะเข้าไปกราบไปไหว้มันก็คับแคบเพราะหมู่บ้านเพราะว่าบ้านมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ถูก สิ่งที่เป็นมงคลนี่ เดี๋ยวเป็นของสูงเราก็ต้องรู้จักว่านี่เป็นของสูงรู้จักของสูงของต่ำพระพุทธรูปก็เป็นสิ่งเป็นแทนองค์พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นของสูง และเราก็ต้องมีการ ปฏิบัติให้เหมาะสมกับพระพุทธรูปเป็นของสูง บางคน ตั้งพระพุทธรูปแล้ว ตั้งพระพุทธรูปแล้วก็ต้องการให้พระพุทธรูปนี่ ได้ ต้องการให้ได้บุญมากๆแล้วก็มีการบูชาพระพุทธรูป ขนมหวานก็บูชาของคาวก็บูชา นี่อะไร ผลไม้ก็บูชาข้าวก็บูชาดอกไม้ก็บูชาอะไรต่อเต็มไปหมดรุงรังไปหมด แล้วทีนี้บูชาแล้วมันไม่ใช่บูชาประเดี๋ยวประดาวก็เอากอดออกไปบูชาแล้วบางทีอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปยังฉันไม่อิ่มหรือฉันไม่ยังไม่พอไงก็ทิ้งไว้อย่างนั้นจนกระทั่งเย็น นี่ อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง การบูชาพระพุทธรูปนี่ควรหลีกของขาวของขาวของขาวของหวาน บูชาเฉพาะของหอมก็พอ ของหอมในที่นี้หมายถึงดอกไม้ หรือว่ากลิ่นหอมแต่ก็ยังไม่ควรที่จะให้หอมจนเกินไป เราเข้าไปแล้วเข้าไปสถานที่นั่นแล้วเราสบาย เราเบิกบานเราสดชื่น เราต้องคิดถึงว่าทำยังไงเราจะมีความเบิกบานสดชื่นในการที่เข้าไปในสถานที่นั่น ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วเห็นจิ้งจกมันดึงอาหารไปกินเข้าไปแล้วเห็นมดไม่มันมาเอาอาหารไปกินนี่ ของหวานของข้าวมันมีแต่มดไปเตะเต็มอันนั้นมันไม่ถูกต้องอันนี้ควรหลีก นี่เครื่องสักการะควรหลีกเรื่องของหวานขาวของขาวของหวานเฉพาะดอกไม้ก็พอแล้วบูชาเพื่อความสดชื่น ในการที่เราเข้าไปกราบไปไหว้เป็นเครื่องสักการะเป็นเครื่องบูชาอามิสบูชาพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสไว้ นี่เป็นเครื่องบูชาก็ใช้ได้ อย่าเอาอันนั้นอันนี้ไปบูชาพระพุทธรูปไม่ปรากฏว่าทานข้าวฉันข้าวกินข้าวสักทีดอก พูดกันถึงว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ให้ตั้งแต่ตรัสรู้จนกระทั่งนิพพานหันหน้าไปตะวันออกอย่างเดียว พระพุทธเจ้าก็เหมือนคนเราธรรมดานี่นะหันหน้าไปทุกทิศเดินไปพระพุทธเจ้าก็ไปทุกทิศเหมือนกันตามแต่เหตุและผลตามแต่เหตุปัจจัยที่จะทำพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนพระพุทธเจ้าก็เสด็จไป นี่พระพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้จุดที่จะไปเป็นทางทิศตะวันตกพระพุทธเจ้าก็เดินหันหน้าไปตะวันตกแล้วก็เดินไปทางตะวันตกนั่น จึงว่าการหันหน้าพระพุทธรูปนี่ไม่จำเป็นจะต้องหันไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียวเพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธรูป คนมันก็ต้องหันไปหันมาได้ใช่ไหมล่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องมีบางรายที่ยังถือเคร่งถือ ต้องให้มีเหตุผลด้วยถ้าหากว่าถืออย่างไม่ดูเหตุดูผลอันนั้นเรียกว่าถือเคร่ง เพราะธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เคร่งนะสอนให้เป็นมัชฌิมา เคร่งไม่ถูก ญาณก็ผิดนั่น <laughs> ไม่ใช่เคร่งไม่ถูกแล้วญาณมันถูกนะเคร่งก็ไม่ถูกญาณก็ไม่ถูก พร้อมด้วยเหตุและผล อันนั้นเป็นมัชฌิมา นิมิตก็เหมือนกันนิมิตเป็นอย่างนั้นนิมิตเป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นถ้าหากว่าเราไปติดอันนั้นอะเรียกว่าเรา อะไรนะ เราเข้าไอ้เหมือนกับ ไอ้ เขาไปเอาเหยื่อไปเกาะเบ็ดนั่นน่ะ นี่ ไปฮุบเข้าไปยินดีไปติดอันนั้นเรียกว่าติดเบ็ดละแกะไม่รู้ทัน สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ยินดี สิ่งที่เกิดทั้งหมดจะเป็นนิมิตดีงามขนาดไหนน่ายินดี ขนาดไหนอันนั้นคือนิมิตเป็นของเกิดดับทั้งนั้น ไม่ให้ติดไม่ให้ข้องไม่ให้ยินดี ถ้าหากว่าไปเกิดความยินดีแล้วมันจะยึดทันทีอุปทานคืออะไรคือใจของเราไปยึดสิ่งที่ใจของเราไปสัมผัสอันนี้คืออุปทาน เราไม่ไปยินดีเราไม่ไปยึด ทำไมจึงเราต้องตัดต้องการตัดนั้นเพราะเราไม่ต้องการให้อุปทานมันเกิดขึ้น พิจารณารู้อยู่เสมอสิ่งที่เกิดทั้งหมดเป็นของดับสิ่งที่เกิดทั้งหมดจะเป็นของดับจะเป็นรูปธรรมนามธรรมละเอียดปราณีตขนาดไหนก็ช่างอันนั้นเกิดอันนั้นจะต้องดับ ทำไมจึงเราจึงตัดสินอย่างนี้เพราะสิ่งที่เกิดมานี่เห็นมันรู้ไอ้สิ่งที่เกิดมาทั้งหมดที่รู้แล้วเห็นไม่ได้มันมีแต่ดับไปทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่ดับไม่มี อะไรไม่เกิดดับมีไหมนี่ อะไรไม่เกิดดับมีไหมจิตของเรานี่เป็นของที่ไม่เกิดดับอะไรเกิดจิตของเราก็รู้ว่าอันนั้นเกิดแน่ อันนั้นดับไปจิตของเราก็รู้ว่าอันนั้นดับนี่ อะไรเกิดทั้งหมดนั่นใจจิตของเรารู้ทั้งนั้นจิตของเรานี่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่อย่างนี้ไม่ดับเป็นไม่ดับไปเป็นและอันนี้ก็ไม่เกิดด้วย จึงให้สนใจในธรรมชาติจิตที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับนี่ใครรู้ผู้นี้เรียกว่ารู้ธรรม ใครเห็นธรรมใครเห็นผู้นี้แจ้งเรียกว่าเห็นแจ้งในธรรมการรู้ธรรมไม่ได้เห็นสิ่งอื่นนะสว่างสวัยรุ่งโลกชัตวานอันนั้นเป็นแสงสว่างทั้งนั้น เป็นของที่เกิดขึ้นทั้งนั้นไม่ใช่ของที่มีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้วทรงตรัสว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ทรงรู้ทรงเห็นนี่ไม่มีแต่ก่อนแล้วไม่ใช่เป็นของเกิดขึ้นใหม่ ของที่เกิดขึ้นทั้งหมดพระพุทธเจ้าท่านว่าของเกิดทั้งหมดเป็นของดับทั้งนั้น จิตของเราเป็นธรรมชาติไม่เกิดพระพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งที่มีอยู่แล้วก็คือตรัสรู้จิตที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าขัดเกลานี่จนกระทั่งสะอาดบริสุทธิ์พระพุทธเจ้ารู้เห็นขึ้นมา จิตบริสุทธิ์นั้นก็เรียกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ไม่ได้รู้ตรัสรู้ธรรมนอกโลกนอกไปสงสารที่ไหนนะ ตรัสรู้อย่างนั้นมันหลง หลงรู้ยังไงมันไม่รู้เจ้าของ นี่ก็เหมือนกันเราเนี่ยก็เหมือนกัน ปฏิบัติธรรมอย่าไปหาสนใจอยากรู้อันอื่น อยากให้มันสว่างเป็นดวงอยากให้มันใสเป็นแก้ว หลงทั้งนั้นล่ะ ลืมตามันมีไหมลืมตาไม่มี บางทีหลับตามันก็ดับไปเป็นมันก็หายไปเป็น ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นไม่ดับเป็น นี่ลืมตาก็มีเราอยู่ยังอยู่หลับตาก็มีก็ยังก็ปรากฏอยู่และไม่ดับไปเป็น ผู้รู้ผู้เห็นแล้วจะต้องพูดอย่างนี้เหมือนกันหมด เพราะอันนี้เป็นอันจริงเป็นของจริงผู้รู้ของจริงแล้วจะรู้เหมือนกันหมดถ้ารู้ของปลอมรู้ไม่เหมือนกันหรอกเพราะมันมากอย่าง นี่อันนี้อันหนึ่ง อันหนึ่งแล้วก็มีมากชอบรู้อย่างนั้นชอบเห็นอย่างนั้นชอบเห็นจนกระทั่งเมืองสวรรค์ชอบเห็นจนกระทั่งนางฟ้าชอบเห็นจนกระทั่งเทวบุตรเทวธิดา ไม่รู้จะเห็นทำอะไร เห็นอย่างนั้นแล้วกิเลสตัณหามันงดลดในมันสึกหรอลงไปเมื่อไหร่ บางทีมันเพิ่มขึ้นโอ้เราเก่งแล้วนะ อย่างนั้นเราเก่งแล้วนี่เราเห็นเทวบุตรเทวธิดาเราได้ไปชมเมืองฟ้าเมืองสวรรค์น่ะเราเก่งแล้วนี่ตัวกิเลสได้มันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่เป็นไปเพราะความบั่นทอนดอกละมันต้องละมันธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวางสอนให้ละ ไม่ได้สอนให้เอาไม่มี อะไรไม่เอาสักอย่างไม่เอาสักอย่าง ไม่เอาสักอย่างสิ่งที่เราจะเอามันมีปล่อยให้หมดวางให้หมดปล่อยให้หมดวางให้หมด